ฝั่งเนี้ยบ้านนั้นก็สูงอยู่เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยจะเห็นไหม
อ่ะออกเดินทางกลับบ้านได้แล้ว
ไม่อยากกลับ
<laughs>
เนี่ยภูเขาเนี่ยถ่ายไปดิ สวย
ทริปต่อไปนะครับ
คนนี้มันเดินอยู่ตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ทริปต่อไปก็จะเป็น ก็จะเป็นภูเขานะครับ
เนี่ยมันเดินอยู่ตั้งแต่หกโมงเช้าอะ
มันตกปลา
เฮ้ยตั้งแต่เช้ามันออกมาเดินเล่นเนี่ย
เออ คืนตอนคืนมันก็ตกตกทั้งวันทั้งคืน
อะไรวะ ตกอะไรตรงนี้
เนี่ยข้างหลังมันจะเป็นคลองคลองน้ำจืด
อันเนี้ยเหรอ
เออมันก็ตกปลา
ถึงมันก็ดีนะตรงเนี้ย ข้ามไปเนี่ย
นี่ เขาติดกับบ้านตุ่มเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านตุ่มบ้านครัวชริตนะ
ครัวชลิต นี่เลยไม่ได้มากินเลยสาย
เออบ้านครัวชลิตบ้านตุ่ม เอ้ยได้เวลากลับแล้ว
นี่ไงครับ
ทะเลลึกๆเนาะ
นี่ไงผมเนี่ยสวยนะ
ทะเลลึกๆเลย
โอ้สวย ผมสวย
เห็นทะเลลึกๆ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 เลย
ไหนลูก สวยไหมซอย โอ้มองจ้องเลยพี่ ไม่อยากกลับเหรอ
bye bye ลูก bye bye
ไม่มาค่ะเร็วบ๊ายบาย
bye bye ทะเลหน่อย bye bye ทะเลหน่อย
บ๊ายบาย โอ
bye bye ทะเลหน่อย
้ ไม่อยากกลับอะลูก น่าสงสารจริงๆเลยเราอะ พามาใหม่นะพามาใหม่ วันนี้ก็สร้างใหม่ สวยว่ะ ชิปจอดนั่นไหนดิสวยจัง